มีใครยังจำคลิปนี้ได้บ้างครับทุกคนที่ผมได้ทำการรีวิวคอมพิวเตอร์จากร้าน iHAVECPU เครื่องแรกในชีวิตของผมในงบราคาประมาณ 21,470 บาท และเครื่องนี้ผมก็ได้ใช้งานมาทั้งหมดเข้าเดือนที่ 11 แล้วนะครับทุกคนเรียกได้เลยว่าใช้งานอย่างหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับทุกคนก็คือตอนเช้าเนี่ยผมก็จะมานั่งเปิดคอมทำงานปกตินะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้นะครับทุกคนคือใครมันจะไปรู้เนาะว่าคอมมันจะพังเนาะทุกคนผมก็ได้เอาปลั๊กพ่วงเนี่ยเสียบเข้ากับไฟบ้านนะ และผมก็จะมากดสวิตช์ที่ตัวปลั๊กพ่วงที่ผมต่อกับคอมต่อกับหน้าจออะไรไว้นี่แหละพอกดสวิตช์เท่านั้นแหละครับมีเสียงช็อตที่ตัวคอมเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะมาจากตรง power supply นะเพราะว่ามันดังอยู่ตรงใต้เคสนะซึ่งผมก็เอายกคอมลงมาเช็คเลยนะว่าแบบมันเป็นอะไรนะครับทุกคนผมก็เช็คสายพวกสาย power สาย AC อ่ะซึ่งมันก็ไม่มีรอยไหม้หรือไม่มีกลิ่นไหม้เลยนะ อันนี้ผมสาบานเลยนะว่าผมไม่ได้กลิ่นไหม้หรือหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอรอยไหม้นะซึ่งบอกเลยตอนนั้นน่ะอ้ายแม่งงงเป็นไก่ตาแตก และนี่ก็คือ footage ที่ผมอัดไว้นะ หลังจากที่เอาคอมไปเช็คแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีกลิ่นไหม้หรือรอยไหม้อะไรเลยนะ หลังจากนั้นผมก็เอาคอมมาต่อปลั๊กว่าจะเปิดคอมปกตินี่แหละ แต่สุดท้ายเนี่ยนิ่งกริบเลยนะ ตามที่เห็นในคลิปเลยเพื่อนๆ คือพัดลมอะไรก็ไม่หมุนเลยนะ เหมือนมันไม่มีไฟเข้าอ่ะบอกเลยตอนนั้นคือผมหน้าเสียมากเลยนะ แต่คิดไว้ว่า power supply เนี่ยน่าจะลาโลกเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ หลังจากที่คอมผมมีปัญหาเนี่ยผมก็ได้ติดต่อไปหาแอดมินเพจ iHAVECPU เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมก็แจ้งอาการไปตามแบบในคลิปเลยนะผมก็แจ้งไปทั้งหมดแบบละเอียดเลยนะ และแอดมินเขาก็ตอบมาว่าลูกค้าเนี่ยสามารถส่งเครื่องมาเช็คได้เลยครับ power supply เนี่ยอาจจะมีปัญหาซึ่งผมก็คิดแบบเดียวกันกับแอดมินเลยนะ ผมก็ตอบไปว่าสามารถส่ง power supply ไปอย่างเดียวได้ไหมครับ หรือต้องส่งไปทั้งเครื่องเลย ซึ่งแอดมินก็ตอบมาว่าได้เช่นกันสามารถส่งไปแค่ power แต่แอดมินเขาแนะนำว่าให้ส่งมาทั้งเครื่องเลยดีกว่าเผื่อมันไม่ได้เป็นแค่ power นะซึ่งผมก็ตัดสินใจเนี่ยส่งไปทั้งเครื่องเลยนะครับผมก็ตอบแอดมินไปว่าได้ครับพรุ่งนี้ผมส่งไปทั้งเครื่องเลยครับโอเค หลังจากที่ผมได้ทำการติดต่อกับแอดมินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะเอาคอมมาทำความสะอาดนะครับทุกคนและก็จะเตรียมแพ็คส่งไปนครนายกไปหาพี่เปานะลูกรัก ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะต้องถอดกระจกเคสด้านข้างออกด้วยนะครับทุกคนเหมือนเป็นข้อบังคับของทางร้านนั่นเองนะ ซึ่งแอดมินเขาก็แนะนำให้ผมถอดออกนะเผื่อขนส่งเนี่ยทำแตกมาทางร้านเขาจะไม่รับเคลมเด็ดขาดนะครับทุกคนผมก็ถอดไว้บ้านนี่แหละ ผมคิดว่าอยากจะทำความสะอาดคอมนิดหน่อยนะครับทุกคนก่อนที่จะส่งไปนครนายกเนาะดูจากขี้ฝุ่นในเคสผมแล้วเนี่ยกับตรงพัดลมเนี่ยมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับเพื่อนๆก็คือผมอยากจะปัดทำความสะอาดนิดหน่อยนะอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดจริงจังเท่าไหร่นะครับทุกคนขอแค่ไม่ให้ฝุ่นมันเกาะไปเยอะมากก็ยังดีเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำความสะอาดเคสมาหลายเดือนม มากๆเลยนะแต่ซื้อมาเนี่ยผมก็เคยทำความสะอาดไปแค่ 2-3 ครั้งเองนะครับทุกคนไม่ได้บ่อยมากนะแต่ก็ถือว่าแบบนานๆทีได้ทำก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ทำนะผมก็ปัดไปเรื่อยๆนะทุกคนส่วนมากฝุ่นมันจะอยู่แบบตามซอกเห็นไหมตรงพัดลมมันคือแบบโคตรเหลืองเลยนะแต่ผมก็เอาผ้าเช็ดๆออกนิดหน่อยเนาะเนี่ยเห็นไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเราใช้งานหนักอย่างเดียวเลยเนาะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนั่นแหละทุกคนแต่พอมีเวลาผมก็แบบอย่างน้อยเราก็เอามาทำความสะอาดซะหน่อยก็ยังดีเนาะเพราะว่าใช้งานมันแบบโคตรหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวและก็มาถึงขั้นตอนที่ผมจะแพ็คคอมใส่กล่องนะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็เลือกเป็นกล่องเคสอันเดิมตั้งแต่ผมซื้อมาครั้งแรกเลยนะเพราะว่ามันจะได้พอดีเนาะทุกคนก็คือมันเป็นกล่องเคสของมันเลยนั่นแหละซึ่งผมเนี่ยก็จะเอาถุงลมเนี่ยยัดใส่เข้าไปในเคสด้วยนะก็ถุงลมก็เป็นถุงลม iHAVE เหมือนเดิมนั่นแหละที่ผมเก็บไว้นะครับทุกคนนี่แหละคือข้อดีนะผมซื้อมาผมยังไม่ทิ้งเลยนะขนาดถุงลมอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งเลยทุกคนเห็นไหมถือว่าเป็นข้อดีนะโอเคเราก็ได้กล่องมาแล้วเตรียมใส่เคสนะโอเคนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้เนี่ยผมก็จะเอาถุงลมเนี่ยยัดเข้าไปในเคสเพิ่มนะฮะเพื่อความอุ่นใจเนาะเพราะว่ามันจะได้ save อุปกรณ์ข้างในเราเห็นไหมมันจะมีพวกแบบการ์ดจอ sink ลมแรมอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีราคาค่อนข้างสูงนะผมก็จะ save ไปให้ได้เท่าที่ดีที่สุดนะเพราะหากมันเกิดเสียหายมาจากขนส่งเนี่ยทางร้านเขาจะไม่รับเคลมนะครับทุกคนเราก็ต้องแบบว่าแพ็คดีๆไปเลยนะกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะเพื่อนๆถ้าพังมาเนี่ยบอกเลยว่าผมมีร้องอ่ะและนี่ก็คือสภาพหลังจากที่ผมได้ทำการแพ็คใส่ลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ใส่ถุงลมประมาณนี้เลยนะและก็ขนส่งในรอบนี้ผมก็เลือกเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับทุกคนเอาจริงมันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เป็นสาขาใหญ่ด้วยนะถ้าถามว่าขนส่งอื่นเนี่ยมีไหมก็มีนะแต่ว่าอ้ายเนี่ยไม่เคยส่งนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการส่งคอมไปแล้วเนี่ยก็รอประมาณ 2-3 วันนะครับทุกคนแล้วก็มีไลน์เนี่ยเด้งมาว่าได้รับคอมแล้วนะซึ่งแอดมินเขาก็ส่งรูปคอมผมมาว่าได้รับจริงๆแล้วนะซึ่งตอนนั้นผมก็แบบเฮ้ยดีใจเว้ยจะได้รีบเคลมแล้วนะแต่สุดท้ายเปิดไปเปิดมาคอมผมเสียหายครับทุกคนก็คือเคสเนี่ยมันยุบเข้าไปข้างในเลยนะตรงการ์ดจอตรงนี้น่าจะเกิดจากขนส่งนะบอกเลยตอนนั้นคือผมช็อกมากเลยทำอะไรไม่ถูกนะซึ่งผมก็พิมพ์ไปว่าอ้าวผมก็แพ็คแน่นหนามากนะครับซึ่งในตอนการแพ็คเนี่ยเอาจริงผมก็แพ็คไปจากบ้านแล้วนะครับทุกคนแต่พอไปถึงไปรษณีย์แล้วเนี่ยพี่พนักงานเขาก็แพ็คให้ผมใหม่นะกลัวแบบว่ามันจะไม่ปลอดภัยหรือเสียหายได้นะครับทุกคนโอเคเขาก็แพ็คให้ผมดีมากเลยนะก็คือห่อโฟมกระแทกแบบหลายชั้นแล้วก็แบบเอากล่องเนี่ยมาซ้อนกันก็คือเป็นกล่อง 2 ชั้นเลยนะครับทุกคนผมว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากขนส่งนั่นเองนะก็คือตอนส่งเนี่ยอาจจะมีการโยนหรือเอาอะไรมาทับก็ได้นะครับทุกคนแต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยเนี่ยคือกลัวการ์ดจอมันหักครับทุกคนถ้ามันหักมาเนี่ยบอกเลยเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในเครื่องก็คือการ์ดจอนี่แหละทุกคนซึ่งผมก็ได้แบบถามแอดมินไปว่าแบบมีอย่างอื่นเสียหายไหมหรือว่าแบบมีอะไรเสียหายอะไรนอกจากเคสไหมซึ่งแอดมินก็ตอบมาว่าไม่มีโอ้โหบอกเลยตอนนั้นผมแม่งอุ่นใจมากเลยนะทุกคนก็คือสิ่งที่เสียหายเนี่ยก็คือมีแค่เคสนะมันยุบเข้าไปทุกคนแต่การ์ดจออะไรอื่นๆเนี่ยปลอดภัยนะโอเคผมก็โล่งใจแล้วตอนนั้นคือแบบกลัวว่าการ์ดจอหรือซิงค์ลมหรือบอร์ดอะไรผมแม่งจะหักแน่ๆแหละเอาละหลังจากที่เราผ่านเรื่องปวดหัวกันไปแล้วเนี่ยในที่สุดคอมผมก็ส่งกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ผมประทับใจทางร้านเนี่ยก็คือการตอนห่อแพ็คสินค้านี่แหละทุกคนดูจากในคลิปได้เลยนะฮะว่าถุงลมกันกระแทกเนี่ยคือให้มาเยอะมากอันนี้คือยังไม่หมดนะเพื่อนๆมันยังมีอยู่ในกล่องเคสอีกนะอันนี้ก็คือแบบเป็นส่วนภายนอกเฉยๆนะบอกเลยว่าใครจะสั่งคอมจากพี่เปาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าตอนส่งมาเนี่ยสินค้าจะเสียหายอะไรไหมบอกเลยคือผมไม่กังวลนะในเรื่องนี้คือดูจากในคลิปเนี่ยก็รู้นะว่าห่ออย่างดีทุกคนกล่องก็ไม่ใช่บางๆนะคือหนาเอาเรื่องอ่ะแถมแบบถุงลมคือจุกๆแน่นๆนะตอนนี้ผมก็ได้เอาเคสออกมาจากกล่องแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขาจะห่อข้างในมาให้อีกนะเพื่อนๆดูจากถุงลมในเคสแล้วเนี่ยการแพ็คถือว่าแน่นหนามากๆเลยนะผมก็จะใช้แม่นะครับมาช่วยแกะเพราะว่าผมเนี่ยทั้งถือกล้องถ่ายทั้งจะให้มาแกะเนี่ยมันก็คงจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะก็เลยให้คนมาช่วยแกะมันก็น่าจะดีเนาะในส่วนตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคนผมก็ใช้เวลาแกะกับแม่เนี่ยอยู่สักพักหนึ่งเลยนะโอเคและนี่ก็คือสภาพโดยรวมหน้าตาคอมของผมนะครับและนี่ก็คือจุดที่เคสมันยุบเข้าไปนะเพื่อนๆมีใครสังเกตไหมว่าเหมือนช่างเขาเนี่ยจะดัดหรือซ่อมมาให้ผมด้วยนะจากในภาพส่งมาเนี่ยเหมือนมันจะยุบมากกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะขออธิบายก่อนเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้คอมมาแล้วนะแต่ว่ามันยังเปิดไม่ติดหรือใช้งานยังไม่ได้ก็คือมันยังไม่มีตัวจ่ายไฟหรือ power supply นะครับทุกคนไอตัว power supply ที่ผมส่งไปเคลมเนี่ยระยะเวลามันก็ใช้ประมาณ 30-90 วันนะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันนานเกินไปผมรอไม่ได้ทุกคนผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยให้ร้านส่งคอมกลับมาที่ผมนะระหว่างที่ผมรอเนี่ยก็เลยตัดสินใจควักตังค์ซื้อ power supply ลูกใหม่เลยนะครับทุกคนผมมองว่าถ้าจะให้มารอเนี่ยเอาจริงก็รอได้นะแต่ช่องผมเนี่ยคงไม่ได้ทำต่อนะมันรอเป็นเดือนอ่ะทุกคนมันนานมากหลังจากนั้นผมก็เลยควักตังค์แล้วก็ไปซื้อ power supply ลูกใหม่ที่แอดไว้ใกล้บ้านนะเพราะว่ามันง่ายดี และนี่ก็คือ footage หลังจากที่ผมใส่ power supply เสร็จนะครับทุกคนก็คือตอนที่ผมใส่อ่ะคือไม่ได้อัด footage ไว้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยอย่างสูงนะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดเครื่อง test ครั้งแรกนะครับทุกคนหลังจากที่ผมประกอบ power supply เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้จัดสายไฟอะไรเรียบร้อย แล้วก็จะเอาคอมมาลองเปิด test ดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมตอนนั้นอ่ะในหัวคือตอนนั้นโคตรกลัวเลยนะว่ามันจะช็อตนะทุกคนเป็นการประกอบ power supply เองครั้งแรกในชีวิตนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมลองเปิดมันก็ติดนะครับ ทุกคนก็ถือว่ารอดตัวไปเนาะในส่วนตรงนี้เอาจริงก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเนาะผมก็ดู YouTube แล้วก็แบบเสียบสายประกอบทำตามอะไรไปแบบนี้แหละทุกคน ถ้าหากคลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกใจใครเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเคลม power supply ของผมด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปประสบการณ์คอมพังของผมครั้งแรกในชีวิตนะ หรือถ้าหากใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลย และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนไว้เจอกันนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องกราบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ กดไลค์ผมด้วยเด้อ